นั่นมันยานอวกาศของ สหรัฐอเมริกาไปเรา ลอยไปหายานอวกาศเฮ้ย และนั่นคือยานของเอเลี่ยนโว้วมันฉายแสงลงมาที่ยานอวกาศ นะฮะ โอ้โหโว้แล้วมันก็มี ยานเอเลี่ยนอีก กี่ลำวะเนี่ยโคตรเยอะเลยโว้โว้อย่าบอกนะว่าแกจะดูดฉันเข้าไป ไม่เอานะอย่าทำร้ายกันเลยเพื่อน ฉันมาอย่างสันติสุขนะ ฉันมาด้วยลิฟต์น่ะใช่ ยานอวกาศนั้นไม่ใช่ของฉันหรอก ถ้านายอยากได้เนี่ยเอาไปเลยแต่ยุ่งกับฉันเลยเว้ยเหมือนผมจะคุยสื่อสารกับเอเลี่ยนรู้เรื่องว่ะ เอเลี่ยนไม่ทำร้ายผมเลยเขารู้ว่าผมมาอย่างเป็นมิตรนะฮะ ใช่ ฉันเป็นมิตรมากๆเลยแหละ ว้าวสวัสดี ยานมันเข้ามาใกล้ผมเรื่อยๆหรือว่าผมเข้าไปใกล้ยานเรื่อยๆวะ ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ จบเสร็จแล้ว